สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls กันอีกแล้วนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับเพื่อนๆ พอดี มือถือที่อัดเกม มันพังนะ มันมีปัญหาก็เลย ไม่ได้อัดเกมเลยหลายวัน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด กาชาตั๋วเงิน กันสักหน่อยนะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานาน ก็ผมมีอยู่ 2,800 ใบ โอเค เดี๋ยวผมจะ เปิดเศษก่อน เศษ 5 ใบนะ เปิดให้หมดเลย ข้ามเลย ผมพลาดตู้หลายตู้เลยมั้งเนี่ย 2,800 ใบ โอเคมา เหลือ ล้วนๆละ 2,800 มา 100 ใบแรก ก็ อัตรา 2,800 ใบเนี่ย ผม คิดว่า เปอร์เซ็นต์ 5 ดาวออกสัก 1 ตัวเนี่ยมันมีโอกาสอยู่นะ โอเคไป 100 ใบแรก ไปกันต่อ นะไปเรื่อยๆ 5 ดาวต้องมาแล้ว หน้าจอมืดนาน ไปกันต่อ คือถ้าหน้าจอมันดับมืดไปนานๆแล้วเพลงหายนะเพื่อนๆ มันมาแน่นอน บอกเลย ถ้าผีเสื้อบินนี่คือ 100% เฮ้ย จริงดิ 500 ใบแล้วนะเนี่ย เงียบ แต่โอกาส มัน ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ออกเลยเหมือนกันนะเพื่อนๆ คือมัน มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่มันจะไม่ออกอะ เฮ้ย นิ่งเกิน 2,000 ใบแล้ว เหลือ 2,000 ใบแล้ว ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ผมคิดว่ามัน นะ ตั๋วเงินมันก็เปอร์เซ็นต์ออกน้อย แต่ความจริง 2,000 กว่าใบมันน่าออกสักตัวหนึ่ง เฮ้ย จริงดิ 1,000 กว่าใบแล้วนะ 1,000 กว่าใบไม่ออกเลย โห อีกพันผมเหลืออีก1,300ใบอะ หมดไปแล้ว1,500ไม่ออกเลย 1,100ใบสุดท้าย โหเพื่อนๆผมว่า ดวงผมชักไม่ค่อยดีแล้วรอบนี้ เฮ้ย 2,800 ใบเลยนะ800ใบสุดท้าย มาหน่อยมาหน่อย ไม่มาเลย700ใบ600ใบสุดท้าย500ใบ ผมว่าผมเกลือแน่เลยรอบนี้ ดวงไม่มี300ใบละ โหเพื่อนๆรอบนี้เกลือว่ะ100ใบสุดท้าย ไม่มานะ 2,800 ใบรอบนี้ ไม่มา ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เกลือไปตามระเบียบนะ หมดเลย 2,800 ใบไม่มาเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับผม